ถ้าความฝันมันฟรี ทำไมวันนี้คุณไม่กล้าฝัน แล้วถ้าจะฝันทั้งที ฝันใหญ่ไปเลยดีกว่าไหม คุณเคยมีคำถามนี้อยู่ในหัวคุณบ้างไหมคะ โค้ชยูริศึกษาคนสำเร็จนะจากทั่วโลกนะคะ โค้ชยูริพบว่าสิ่งที่ทำให้คนปกติแตกต่างจากคนสำเร็จคือ คนสำเร็จทุกคนกล้าฝันใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์นะที่เขาสำเร็จสามารถสร้าง iPhone ได้อย่างทุกวันนี้ ก็เพราะว่าเขาฝันว่าเขาจะย่อโลกลงมาให้อยู่ในมือของคน เขาก็เลยสามารถสร้างโทรศัพท์ที่ใช้ทดแทนคอมพิวเตอร์ จนในปัจจุบันนี้นะ สร้างโลกในมือถือนะคะ ให้อยู่ในมือคุณได้ หรือว่าจะเป็นคุณริชาร์ดแบรนสันนะ ที่มีความฝันว่าเขาจะต้องพาผู้คนออกไปท่องอวกาศ จนทำให้เขาสร้างโปรเจกต์ Virgin Galactic นะคะ ซึ่งในปี 2020 มีโครงการที่จะพาคนไปยังดวงจันทร์ค่ะ หรือแม้แต่คนสำเร็จในประเทศไทย อย่างอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสีนะคะ อาจารย์บัณฑิตมีความใฝ่ฝันตั้งแต่อายุ 17 ว่าอาจารย์จะเป็นคนดังระดับโลก แล้วก็ทำให้อาจารย์บัณฑิตนะ สามารถไปชนะการเป็นวาทยากรระดับโลกที่ Carnegie Hall ได้ตั้งแต่อายุยังน้อย วันนี้นะ สิ่งเดียวที่แยกระหว่างคนธรรมดากับคนสำเร็จก็คือการมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วคนสำเร็จทุกคนไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือต่างประเทศ ต่างก็ล้วนแล้วแต่มีความฝันค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีฝันที่ยิ่งใหญ่ โค้ชยูริช่วยคุณได้ค่ะ เริ่มต้นค้นหาตัวตนของคุณ แล้วก็ลองดูสิว่าคุณมีศักยภาพอะไรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณที่คุณจะสามารถดึงออกมา แล้วก็ทำให้ความฝันนั้นของคุณเป็นความจริงได้ค่ะ โค้ชยูริมีคอร์ส VIP Group Coaching คอร์สที่จะเปลี่ยนคุณตั้งแต่ภาพลักษณ์ที่ทำให้คุณแทบจำตัวเองไม่ได้ แล้วก็ช่วยคุณดึงความมั่นใจค่ะ ในการออกมาทำคลิปออกมาไลฟ์ให้ผู้คนได้รู้จักคุณค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะก็คือคุณจะได้คลิปพรีเมียมของตัวเองกลับบ้านไปด้วย ถ้าคุณอยากรู้ว่าคอร์สนี้ให้อะไรบ้าง ลองดูภาพบรรยากาศของคนที่มาร่วมคอร์สในรุ่นที่ 1 ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิดรับเป็นรุ่นที่ 3 แล้วของรอบเดือนกรกฎาคม โค้ชยูริมีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้นะคะ ราคาเพียง 9,900 บาทค่ะ จากปกติ 19,900 บาท วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจแล้วคุณรู้ว่าคุณมีฝันใหญ่พออย่าพลาดค่ะ เพราะว่าราคาปรับขึ้นตลอดนะคะ วันนี้คว้าโอกาสดีในราคาที่คุณจับต้องได้ค่ะ สนใจทักมาได้ที่ Line @coachyuri นะคะ เพราะว่าโค้ชยูริรับจำนวนจำกัดค่ะ วันนี้โค้ชไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย